แต่จะยืนสู้ทน ทุกโชคชะตา เกิดมาเพียงครั้งเดียว ไม่ว่าพบเจอสิ่งไหน จะไม่ยอมให้ใคร ฉุดรั้ง ถึงฟ้าจะไกลจะสูงสักเท่าไร สักวันฉันจะกลับไป อยู่ตรงนั้น เป็นหงส์ที่
เขาจะตั้งมาให้เป็น mini heart หรือหัวใจแบบนี้นะคะ เราจะแก้ไขนะคะ ให้เราไปตรงนี้ที่เป็นดินสอกดไปนะคะ แล้วเราก็เลือกว่าจะเอาอะไรที่เป็นเป้าหมายของช่องเรานะคะ ก็ ถ้าปกป้องอ่าถ้าปีกป้องรักหนึ่งหนึ่งเหรียญนะคะ เพื่อนๆจะเสียหนึ่งเหรียญนะคะ ในการส่งนี่นะคะกุหลาบหนึ่งเหรียญขวดความปรารถนาหนึ่งเหรียญไอศครีมโคนหนึ่งเหรียญตุ้มน้ำหนักหนึ่งเหรียญยาดมยี่สิบนะคะ ถ้าหัวใจนะคะ หัวใจนิ้วก็เพื่อนๆก็จะต้องจ่ายห้าเหรียญนะคะอ่ารอบนี้ขอตั้งเป็นปีกป้องรักนะคะ แล้วก็อันนี้คือจำนวนที่เราจะตั้งนะคะยี่สิบปีกหรือห้าสิบปีกหรือหนึ่งร้อยปีก ถ้าเราเอาหนึ่งร้อยเราก็กดไปที่หนึ่งร้อยถ้าเราห้าสิบก็กดไปที่ห้าสิบหรือว่ายี่สิบนะคะเอายี่สิบพอนะคะ แล้วก็ยืนยัน นะคะ มันก็จะเป็นปีกป้องรักนะคะยี่สิบปีกนะคะ แล้วก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่ง เรียบร้อยนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมมันจะขึ้นศูนย์ทับยี่สิบนะคะ ก็หมายความว่า ตอนนี้นะคะยังไม่มีคนส่งเป้าหมายอะไร แล้วก็เป็นศูนย์ทับยี่สิบก็คือต้องการยี่สิบปีกนะคะ ถ้าเพื่อนส่งขึ้นมาหนึ่งมันก็จะเป็นหนึ่งทับยี่สิบถ้าเพื่อนส่งขึ้นมา ห้าปีกมันก็จะเป็นห้าทับยี่สิบจนกว่าจะเป็นยี่สิบทับยี่สิบนั่นคือเป้าหมายของคุณสำเร็จแล้วนะคะ ที่จะตั้งเป้าหมายนะคะทุกคน ตรงนี้มันจะขึ้นสลับกันระหว่างดาวนะคะ แล้วก็เป้าหมายเวลามันขึ้นเพิ่มเป้าหมายนะคะให้จิ้มไป นะคะ แล้วมันจะขึ้นแบบนี้ด้านล่างใช่ไหมคะ บางทีเขาจะตั้งมาให้เป็น mini heart หรือหัวใจแบบนี้นะคะ เราจะแก้ไขนะคะ ให้เราไปตรงนี้ที่เป็นดินสอกดไปนะคะ แล้วเราก็เลือกว่าจะเอาอะไรที่เป็นเป้าหมายของช่องเรานะคะ ก็ ถ้าปกป้องอ่าถ้าปีกป้องรักหนึ่งหนึ่งเหรียญนะคะเพื่อนๆจะเสียหนึ่งเหรียญนะคะ ในการส่งนี่นะคะกุหลาบหนึ่งเหรียญขวดความปรารถนาหนึ่งเหรียญไอศครีมโคนหนึ่งเหรียญตุ้มน้ำหนักหนึ่งเหรียญยาดมยี่สิบนะคะ ถ้าหัวใจนะคะ หัวใจนิ้วก็เพื่อนๆเขาจะต้องจ่ายห้าเหรียญนะคะ อ่ารอบนี้ขอตั้งเป็นปีกป้องรักนะคะ แล้วก็อันนี้คือจำนวนที่เราจะตั้งนะคะยี่สิบปีกหรือห้าสิบปีกหรือหนึ่งร้อยปีก ถ้าเราเอาหนึ่งร้อยเราก็กดไปที่หนึ่งร้อยถ้าเราห้าสิบก็กดไปที่ห้าสิบหรือว่ายี่สิบนะคะเอายี่สิบพอนะคะ แล้วก็ยืนยัน นะคะ มันก็จะเป็นปีกป้องรักนะคะยี่สิบปีกนะคะ แล้วก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่ง เรียบร้อยนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมมันจะขึ้นศูนย์ทับยี่สิบนะคะ ก็หมายความว่า ตอนนี้นะคะยังไม่มีคนส่งเป้าหมายอะไร แล้วก็เป็นศูนย์ทับยี่สิบก็คือต้องการยี่สิบปีกนะคะ ถ้าเพื่อนส่งขึ้นมาหนึ่งมันก็จะเป็นหนึ่งทับยี่สิบถ้าเพื่อนส่งขึ้นมา ห้าปีกมันก็จะเป็นห้าทับยี่สิบจนกว่าจะเป็นยี่สิบทับยี่สิบนั่นคือเป้าหมายของคุณสำเร็จแล้วนะคะ ที่จะตั้งเป้าหมายนะคะทุกคน ตรงนี้มันจะขึ้นสลับกันระหว่างดาวนะคะ แล้วก็เป้าหมาย เวลามันขึ้นเพิ่มเป้าหมายนะคะให้จิ้มไป นะคะ แล้วมันจะขึ้นแบบนี้ด้านล่างใช่ไหมคะ บางทีเขาจะตั้งมาให้เป็น mini heart หรือหัวใจแบบนี้นะคะ เราจะแก้ไขนะคะ ให้เราไปตรงนี้ที่เป็นดินสอกดไปนะคะ แล้วเราก็เลือกว่าจะเอาอะไรที่เป็นเป้าหมายของช่องเรานะคะ ก็
สวัสดีค่ะ
ถ้าปกป้องอ่าถ้าปีกป้องรักหนึ่งหนึ่งเหรียญนะคะเพื่อนๆจะเสียหนึ่งเหรียญนะคะ ในการส่ง นี่นะคะกุหลาบหนึ่งเหรียญขวดความปรารถนาหนึ่งเหรียญไอศครีมโคนหนึ่งเหรียญตุ้มน้ำหนักหนึ่งเหรียญยาดมยี่สิบนะคะ
เออ
ถ้าหัวใจนะคะหัวใจนิ้วก็เพื่อนๆก็จะต้องจ่ายห้าเหรียญนะคะ อ่ารอบนี้ขอตั้งเป็นปีกป้องรักนะคะ แล้วก็อันนี้คือจำนวนที่เราจะตั้งนะคะยี่สิบปีกหรือห้าสิบปีกหรือหนึ่งร้อยปีก ถ้าเราเอาหนึ่งร้อยเราก็กดไปที่หนึ่งร้อยถ้าเราห้าสิบก็กดไปที่
ค่ะคุณหญิง
สวัสดีค่ะ
Excuse me. Thank you.
พ่อจ๋าอ้าวเมื่อกี้พ่อไปเอาน้ำเต้าหู้มาเหรอ ฮะ <laughs> เอาไปเอาเมื่อไหร่ เออตั้งอ๋อเมื่อกี้ตั้งตรงนี้แล้วพ่อก็ลากมาตรงนี้อ๋อ
หัวเราะให้กับความห่วงใยของคุณไง
ขอบคุณนะคะ
อุตส่าห์เป็นห่วงเมีย คิดถึงเมีย ไม่รู้ว่าโดนเมียหลอก
<laughs>